มีปัญหาริ้วรอยบริเวณร่องหน้าผากแก้ได้ด้วยการแว็กยกกระชับปรับรูปหน้าค่ะ การแว็กนะคะไม่ใช่การแว็กขน แต่เป็นการแว็กยกกระชับปรับรูปหน้า ซึ่งทันไปเรียนศาสตร์นี้มาจากประเทศเกาหลี เราจะใช้ตัวแว็กตัวนี้ไม่ต้องใช้แว็กอุณหภูมิไปอุ่นให้มันร้อน เพราะว่าโดยปกติแล้วอะค่ะ ร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีความร้อนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เราใช้เพียงแค่แว็กตัวนี้แปะลงไปที่บริเวณผิวของเรา มันก็จะละลายได้ เริ่มต้นนะคะ แปะลงไปค่ะที่บริเวณหน้าผาก จะมีอุณหภูมิความร้อนอยู่ ค่อยๆลากไปนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นกระตุ้นค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณร่องหน้าผาก และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมบริเวณตรงช่วงหน้าผากด้วย คนที่ปวดหัวมึนๆหัวนะคะ ท่านี้เนี่ยจะช่วยได้อย่างดีมากเลย เน้นนะคะ ตรงบริเวณร่องหน้าผากของเราเนี่ยมันจะเป็นริ้วรอยร่องๆๆๆเราก็เน้นตามร่องค่ะ เน้นตามร่องแบบนี้เลย ศาสตร์นี้นะคะทันไปเรียนมาถึงจากประเทศเกาหลีเลย ในประเทศไทยไม่มีนะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่สอนก็คือที่ธัญญาณีนี่ล่ะค่ะ ทำแล้วเห็นผลลัพธ์ดีมาก บอกเลยว่าเห็นผลลัพธ์แบบชัดเจน ริ้วรอยร่องลึกสามารถตื้นขึ้นได้แบบทันทีนะคะ ท่านี้ ท่านไหนสนใจเรียนนะคะ สามารถสมัครเรียนได้เลยค่ะ เราจะเรียนกันทั้งหมด สาม วัน ไม่ต้องบินไปเรียนไกลถึงประเทศเกาหลีที่เมืองไทยก็มีการเปิดสอนแล้วนะคะ เราสังเกตนะคะ ริ้วรอยร่องลึกบริเวณร่องหน้าผากก็จะสามารถตื้นขึ้นได้ แบบเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ดีๆที่ทำให้คุณหน้าสวยขึ้นหน้าเด้งขึ้นนะรวยขึ้นได้จากสองมือของคุณเองค่ะ กดติดตามทันไว้นะคะ ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ